แต่เสียงดังมากเลยนั่นน่ะ
ใช่ กิน
นี่มันหูหนวกหูหนวกตาบอด
ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมาย
ไปใกล้สุดก่อน
เพราะว่าเราอาจจะเล่นกันแบบอาจจะมีจริงจังกันบ้างเนาะนะฮะใน
พี่กายแต่งตัวไม่ค่อยเป็นผู้คน
ว่าแต่คุณ
บางช่วงบางตอนก็อาจจะมีแต่
ผมก็พอๆกันนั่นแหละ
เสียง น้องๆ หรืออาจจะได้ยินแค่เสียงผม
ได้หนุมาน
ไม่ค่อยเยอะมากก็
พี่กาย fast travel แล้วเหรอ
เออ
ฟังกันไปเนาะนะฮะ
พี่เบค fast travel ตามมาเลยครับ
ยังไงอะ
เอออยู่ตรงไหนอ๋ออยู่นู่น ชี้ไปที่ ลูกศรของผู้เล่นครับ แล้วก็ F ค้าง
F ค้าง แล้วก็รอใช่ไหมโอเค
ครับ
แล้ว <coughs> แล้วไงต่อ
แล้วก็ฟังแผนของ พี่ผมแค่นั้น
โอเคตาม
เราต้องทำยังไงไปยังไง
แผนที่ดีมากแผนแตกตลอด
stealth สิ
แน่นอน
stealth สิฮะ
ลองแล้วครับ
ไม่รอดเหรอ
เป็น stealth ที่ดีมากรอดรอดรอดบ้างไม่รอดบ้าง มันชอบผิดแผนอ่ะอยู่ดีมันก็มี ปัจจัยหลายอย่างเข้ามา
ยกตัวอย่างครับ
โดรนครับ
อันนั้น
โดน UAV นะ
อยู่ดีๆ
อันนั้นถือว่าง่ายอยู่ครับ
ก่อนเข้า
เล่น
ผมเพิ่งเล่นครั้งแรก
เล่นไม่ถึง10
นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน
เลิกเล่นเลย
งงกับระบบอยู่
ผมก็งงว่า Ghost Recon ภาค Breakpoint มันมาใน Steam แล้วเหรอเห็นพี่เล่น ก็เลยลองดู ก็เลยซื้อมาเล่นด้วย
เห็นคอมเมนต์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เท่าที่เห็น
น่า เกมมันตายแล้วผมไม่พัฒนาต่อแล้ว
แต่ผมอยากให้มันฟื้นคืนชีพแค่นั้นเอง
ต้องรอภาคใหม่อย่างเดียวแล้วล่ะ
ภาคใหม่ก็แดกเครื่องไปอะแดกเครื่องไม่พอแดกตังค์อีกด้วย
ใช่ ผมนี่ก็รอลดราคาอย่างเดียวตังค์ไม่ค่อยมี
ยังมาลดราคาไป จาก1,600
อ๋อเป็นแค่กระดาษทิชชู่นะครับผมใช้แล้วทิ้ง
ใช่รถทิ้ง
โดนเลยครับผมโดนเลย
อ่ะ
เดี๋ยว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 
โดนแล้ว
โดดเลยเหรอ
เอา skill ล่มมายังครับผมมี parachute ไหม
กลางไงอะเอามาแล้วอะ
กด spacebar โดดไปมันบอกว่าให้กด spacebar อยู่แล้ว
ไม่เอานะไม่ตกหน้าผา
ตายคือตาย
มันนะตายเกิดใหม่
บึ้ม
บึ้มดังอยู่นั่นนะ
แล้วก็ไปบึ้มข้างในฐานมันเลยเนี่ยนะ
เมื่อนอก <laughs> ผมไม่เห็นอ่ะ
แต่เสียงดังมากเลยนั่นน่ะ
ใช่ จริง
นี่มันหูหนวกหูหนวกตาบอด
สุดยอดแห่งเกม
อันเนี้ยบอทมันค่อนข้างโง่อยู่ แต่ยากสุดนี่ไม่โง่เลย
ส่งโดรนขึ้นไปดู
มาหนุมานต้องรวดเร็วทันใจ เข้าเร็วออกเร็ว
ตรงนี้มี
นี่เข้าเร็วออกเร็วไม่ได้ครับผม ถึงตาย
ออกเร็วนี่คือวิ่งหนีใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณนั้นเลยแหละ
ใช่ ออกเร็ววิ่งหนี
Man, this is bullshit. We got drones watching everything, and we still have to pull these long shifts.
รู้สึก ว่าตรงที่เราจับไม่ ได้น่าจะอยู่หลังที่กำบังนี่สองตัว
เข้าหมดครับ มีโด
ใคร
เก็บ
รนด้วย
Remember, if you see anything suspicious, call it in.
พวกมุมสูง ก่อน
ใครก็ได้ฆ่าริมตรงด้านนี้ให้ผมที
เป็นอย่างผมดูค่าตึกอยู่ว่ามีเท่าไหร่ ศัตรู
ผมฆ่าริมไม่ได้อะมันมีตัวด้านขวาเห็นอยู่
มันตัวเดียวๆไปใกล้ตำรวจไปนะเดี๋ยวไปฆ่ามันนะ
จริงๆเหลืองได้อยู่นะฮะถ้าขึ้นเหลืองอ่ะขึ้นแดงนี่ไม่ได้ละ
มันเอา sniper มาอีก
เดี๋ยวก่อนอื่นเอาไอ้ตรงตัวป้อมตรงนี้ก่อนไหม
ใช่
กด Q ได้ไหมกด Q ได้ไหม Q mark ก็จะยิงตัวไหน กด Q ได้ปะ
ได้ครับได้
โอ้โห NPC บังอีก
ผมจะได้รู้
Yeah, I never called home when I was in Iraq.
เฮ้ยมีคนเห็นเหรอ
Had to focus on the mission.
อ๋ออ๋อประชาชนพลโอ้โอ้เย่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 
This damn job.
มันมีคนที่ไม่ใช่
Why?
ประชาชนอยู่ เหรอ
Coming back to it.
พลเรือน พลเรือน
I guess that shows you what I really love, right?
มันมีคนที่ไม่ใช่ประชาช
พลเรือนคนเดียวที่เหลือสังหารได้เลย
มี target ตรงนู้นอะตรงฮอนั่นคือเป้าหมาย
น
ที่เราต้องไปคุยช่วยเหลือ
ดูตรงไหนก่อน
เก็บไปดิ
อ๋อนี่คือเป้าหมายเราใช่ปะ
ใช่เราต้องไปคุยต้องไปช่วยเหลือเขา
อ๋อแผน
โอ้เต็ม
เรามาช่วยตัวประกันสินะ
ใช่
คราวที่แล้ว
นั่นโดรนใช่ไหมน่ะ มีโดรนไหม
คราวที่แล้วติดภารกิจหนักก็ช่วยตัวประกันเหมือนกัน
อ๋อนี่คือภารกิจหนักใช่ไหมฮะ
มีหนักกว่านี้เยอะ
จะรอดไหมฮะ
ไม่รอดอะ
อ๋อโอเคถือว่าดูเรื่อง
ขึ้นอยู่กับ stamina และการวิ่งครับ
ถ้าไม่อยากให้มันรู้ตัวเออต้องเก็บโดรนก่อน แต่มันก็รู้ตัวแน่นอนอ่ะยิงโดรนทีก็ระเบิดละ
มันต้องยิงให้เร็วครับ โดนถ้าเกิดนิ่งๆ ผมเคยลองแล้วแต่ก็พลาดหลายครั้งอยู่
มันก็หล่นลงไประเบิด
ผม มันก็ยิงโดนนะแต่ว่ามันชอบหล่นไประเบิดไง ศัตรูมันก็จะรู้ตัวว่าเรามาแต่สักพักก็หาย
แต่ แต่เราก็หายเออ sniper
อือหื
โอ้โห
อ
บอก
เห็นแล้ว sniper เห็น
อือหื อเห็น
จบละ แล้วก็เก็บไปแล้ว
เก็บ sniper ก่อน
ทีนี้ก็บู๊ได้เลย
นี่ขนาด
สรุปคือบู๊ใช่ไหม
อือหือ
บู๊มาแล้วเนี่ย อู้หูอู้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 
โอ้ยเห็นได้ไงวะเนี่ย
แล้วก็ใส่ฝุ่น
ยิงไม่เรื่องจริง
อือหือ
โลหุ้มเกาะตายแล้ว อือหือ
เออ อุ้ยลูกซอง
เป็น Ghost Recon ที่แผนแตกตลอด ยอด
ไปผมว่า ดันเข้าเลยดีกว่า
แล้วแค่ป้อมปืนละ
เคที่เหลือเคลียร์หมดแล้วใช่ป่ะ จะได้ระเบิดป้อมปืน
ระเบิดเลย
เจอเป้าหมายเรียบร้อย
ไม่ยิงโดนประตูประกันใช่ไหม
พูดยังไงวะ
Thank you so much.
เอ้า จะระเบิดป้อมปืนยิงพังอีกได้
แล้วมันก็จะเดินออกไปเองใช่ไหม
ได้บอกว่า
ผม
หรือว่าเราต้องเอามันกลับด้วย
ให้บอกเอามาปล่อยเฉยๆผมไม่รู้
ฮะภารกิจคือปล่อย คิดว่าลากกลับฐาน
มาปล่อย
ปืนอะไรเนี่ย AK74
นี่คุยเหรอ
อ๋อเรามาเพื่อมาปลดปล่อยเหรอ
มีคนอยู่หลังคาไม่ปล่อยเลย มันเป็นคำขอของ เออ วันในเรื่องผมจำไม่ได้ละ
อ๋อที่มันขึ้นอย่างนี้ก็น่าจะโดนใช้แรงงานนะมั้งเนี่ยไอ้พวกนี้ อ๋อ AK
แต่งตัวคนละสไตล์
มาคุย
Hello there.
อ๋อ จริงๆ คลิปนี้ก็อาจจะจบแค่นี้ก็แล้วกันเนาะแต่เดี๋ยวก็เอาไว้เจอในไลฟ์สดทีเดียวเลยเพราะว่าจริงๆแล้วคลิปนี้มันจะยาวประมาณ20 นาทีแต่ตอนจบนี้ก็
ผมคุยหมด เอาข้อมูลก่อน
ก็ตอนจบสุดท้ายเนี่ย
ทำไมคนนี้มันไม่ให้คุยอะ
เฟลนะฮะ ก็คือเราไปอีกที่หนึ่งก็คือมัน
กายคนนี้ คนข้าง
เฟล
อืม
บนสะพาน
นั่นเองเนาะ
นี่ปล่อยยังอ่ะปล่อยด้วย
เพราะว่าเราเล่นตั้งแต่
ปล่อยแล้วแต่มัน
จุดแรกก็คือตรงนี้ก็คือ
ไม่ตีท้องอยู่เลยอะ
ถือว่ารอดนะฮะ
ทำไง
แต่อาจจะ หลังจากนี้อาจจะไม่รอดนะฮะ ก็อาจจะ spoil ไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าอาจจะมีตัดออกไปครึ่งหนึ่งนะฮะ แต่เดี๋ยวก็เอาไว้ไลฟ์สดทีเดียวเลยเนาะ เพราะว่าเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้คลิปมันดูยาวจนเกินไปนะฮะ
ก็ถึงจุดเลยนะ
แล้วก็
เออภารกิจมันงงจริงวะเนี่ย
ขอขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะฮะ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม
ไป
เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับ Blake Hunter TH ได้อัดคลิปกันต่อไปนะฮะ
สรุปมาให้ทำอะไรไม่รู้
สำหรับวันนี้
มีคนอ่ะสามคนอ่ะ
ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
อืมปล่อยตัวแล้ว
สวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรในสวงสวรรค์จะลืมแค่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะแค่เธอขอแค่เพียงได้เจอฉันนั้นต้องการจะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย